ที่ผมชื่นชมอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าผมไปดูมาแล้วแต่ท่านไม่รู้จะชื่นชมเหมือนผมเปล่ามีที่วะกัฟแต่ไม่ให้คนอยู่คนจนก็อาจจะตำหนิใช่ไหมล่ะแต่เอาที่วะกัฟไปปลูกทุเรียนก็ไปปลูกปาล์มปลูกอะไรนะลูกเงาะเพื่อจะเอาเงินนั้นนะมาอะไรครับทำนุบำรุงเด็กที่กำลังจะเรียนฮาฟิซหรืองานศาสนาต่อไป ผลบุญยังไงก็ถึงเจ้าของที่วะกัฟแต่ถ้าท่านมีที่ที่เขาให้วะกัฟแล้วท่านไปให้คนอยู่นะบางทีจะขอความร่วมมืออะไรนะบางทีก็ไม่ได้หรือบางทีถ้าไปทำอะไรที่ผิดอยู่ในที่วะกัฟคนที่เป็นผู้นำก็ต้องรับผิดชอบนะวันนี้คือแล้วแต่วิสัยทัศน์ของอะไรชุมชนผมอยู่กรุงเทพไม่สามารถที่จะบอกว่าการบริหารต้องเอาของกรุงเทพมาเป็นโมเดลแต่ที่นี่สามารถเอาไปทำเป็นโมเดลและก็ต้องบอกว่าตอนนี้ชื่นชมก็คืออัลฮัมดุลิลละห์มีการเปิดโรงเรียนฮาฟิซอนาคตก็ต้องฝันต่อไปว่าเราจะเปิดภาษาอาหรับไหมแล้วถ้าเติบโตได้พวกท่านร่วมมือกันเราจะทำโรงเรียนประจำจังหวัดที่เป็นแบบบูรณาการไหมอิสลามต้องมาด้วยกับการศึกษาการศึกษาจะทำให้เด็กนั้นมีวิสัยทัศน์เมื่อเขามีวิสัยทัศน์การพัฒนาก็จะเกิดขึ้นและความเจริญเติบโตก็ไปอยู่ที่ไหน ก็อยู่ในชุมชนเรานี่แหละนะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์เช่นนั้น